เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบสามนาฬิกาสี่นาทีศบคเผยไทยป่วยโควิดเพิ่ม สองพันสามร้อยสอง ราย เสียชีวิต สิบเจ็ด ราย อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ราย ใส่ท่อช่วยหายใจ สี่ร้อยแปด ราย ขณะเตรียมออกข้อกำหนดยกเว้นการสวมหน้ากากอนามัยรองรับการเปิดประชุมสภา ห่วงการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีผู้ว่ากทมสั่งคุมเข้มคลัสเตอร์ตลาดสดและแคมป์คนงานในกทมลดจำนวนคนติดเชื้อขณะเปิดนั่งรับประทานอาหารในร้านทำตามระเบียบศบค สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทียุทธพงศ์จี้ครูแก้วสุภชัยโพสุแจงรวบรวมเงินเจ็ดล้านซื้อประกันโควิด สิบเก้า ชี้เป็นรองประธานสภาต้องมีจริยธรรมสูง ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจุรินทร์ไม่รู้ฝ่ายค้านยื่นญัตติซักฟอกเชื่อนายกรัฐมนตรีจะนำทีมตอบคำถามได้ย้ำพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่คิดทบทวนร่วมรัฐบาล เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup